ดีค่ะ คลิปนี้นะคะเราก็จะมาแนะนำการใส่รูปสินค้า และรูปโชว์สินค้าหน้าจอฝั่งขายค่ะ ตอนแรกนะคะเรากดไปที่ฟังก์ชันโปรแกรม จากนั้นระบบจะขึ้นหมวดต่างๆ ให้เรากดไปที่ผลิตภัณฑ์ และเราก็กดไปที่ตัวสินค้าที่ต้องการที่จะเพิ่มรูปค่ะ และกดที่แก้ไข ต่อไปนะคะ เราก็กดข้อมูลเพิ่มเติม ซึ่งมันก็มีให้ใส่รายละเอียดเยอะมาก แต่คลิปนี้เรามาดูการใส่ภาพสินค้ากันก่อนนะคะ ขนาดของรูปที่เราจะใส่ไปนะคะ แนะนำให้เป็นไฟล์ที่ไม่เกิน หนึ่งร้อยสามสิบสามคูณเจ็ดสิบห้า พิกเซล ซึ่งเราแนะนำให้เป็น ห้าสิบคูณห้าสิบ นะคะ ไฟล์มันจะไม่เล็กเกินไปหรือใหญ่เกินไป แต่ไฟล์นะคะต้องเป็น พี เอ็น จี บี เอ็ม พี JPEG หรือ เจ พี จี ค่ะ จากนั้นเราเอาแฟลชไดรฟ์ที่เราบันทึกรูปไว้แล้วมาเสียบกับรู USB นะคะ เรารอให้ระบบขึ้นให้เราเปิดไฟล์ภาพนะคะ กดโอเค ก็เอารูปที่เราต้องการที่จะไปใส่ในรูปภาพสินค้านะคะ Copy แล้วก็เอาไปวางไว้ที่หน้าเดสก์ท็อปค่ะ ตัวอย่างนะคะ กดที่ตัวสินค้าค่ะ แล้วก็ Edit แล้วก็เราก็กดที่ Copy จากนั้นนะคะเราก็กดที่ Desktop แล้วก็กด Edit อีกครั้งหนึงนะคะ แล้วก็กด Paste เพื่อวางค่ะ กรณีที่เรามีหลายรูปนะคะ เราแค่กดค้างไว้แล้วก็ลากค่ะ จากนั้นนะคะเราก็กด Edit นะคะ แล้วก็กด Copy ก็ทำเหมือนเดิมเหมือนครั้งแรกที่ทำไปเมื่อกี้นะคะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็ปิดหน้านี้ออก ต่อไปเราก็กดอัปโหลดค่ะ เราก็เลือกรูปที่ต้องการที่จะใส่นะคะ กด Open ค่ะ ตอนนี้รูปก็อยู่ในภาพสินค้าแล้วนะคะ เสร็จแล้วก็กดตกลงค่ะ เราไปดูหน้าการขายนะคะว่ารูปภาพมันจะออกมาในรูปแบบไหน กดไปฟังก์ชันการขายค่ะ ตอนนี้รูปภาพที่เราเพิ่มไปนะคะ ก็อยู่ในระบบการขายแล้วค่ะ ต่อไปนะคะเราก็จะมาเพิ่มรูปสินค้า รูปโชว์สินค้าหน้าจอฝั่งขายกันนะคะ ขั้นตอนแรกนะคะ ให้เรากดไปที่การกำหนดค่า แล้วก็ต่อด้วยการกดที่อุปกรณ์ภายนอก จากนั้นนะคะก็กดที่การแสดงของลูกค้าค่ะ ซึ่งเวลาการเล่นรูปนะคะ ก็ได้จำนวน ห้า ภาพนะคะ หรือมากกว่านั้นก็ได้ค่ะ กดไอคอนการตั้งค่าค่ะ กดเพิ่มเพื่อเพิ่มรูปค่ะ จากนั้นนะคะเราก็กดไปที่ไฟล์เดสก์ท็อปนะคะ ที่เราบันทึกรูปภาพไว้อะค่ะ เราก็เลือกรูปนะคะที่ต้องการที่จะโชว์ในหน้าจอของลูกค้านะคะจำนวน ห้า รูปค่ะ เรากดที่รูปภาพแล้วก็กด Open ค่ะ จากนั้นนะคะระบบก็จะดาวน์โหลดรูปภาพให้เราค่ะ ขนาดของรูปนะคะแนะนำให้อยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบคูณแปดร้อย พิกเซล เราก็ทำขั้นตอนแบบนี้ซ้ำกันจนได้รูปภาพครบ ห้า รูป เสร็จแล้วเราก็กดตกลงค่ะ ระบบมันจะขึ้นข้อมูลให้เรารีสตาร์ทเครื่อง จากนั้นนะคะเราก็ปิดเครื่องนะคะ แล้วก็เปิดเครื่องใหม่อีกครั้งหนึ่งค่ะ หน้าจอฝั่งของลูกค้านะคะ ก็จะแสดงผลรูปภาพที่เราใส่เมื่อกี้ค่ะ